อันนี้เป็นทางผ่านประตูนะ เราเข้าผ่านประตูที่จะไปหมิงซาซาแล้วนะครับ บริเวณมองไปข้างหน้านะครับ จะเห็นเนินทราย
เรียนเองด้วยค่ะ
อ๋อครับ
เรียน Chinese ออนไลน์
มีอ่ะ เหรอ เหรอ ก็ยังชั่ว
ไม่เป็นไรค่ะท่านชาย
ขอบคุณมากท่านหญิง ขอบคุณมากค่ะ เดี๋ยวผมจะพระราชวังให้หนึ่งหลังนะคะ